We wish you a Merry Christmas. We wish
สวัสดีค่ะ English in My Daily Life มาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วงเทศกาลนะคะ ดังนั้นจะมาเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำคำนี้ค่ะ Party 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 ก็คืองานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงเนี่ยก็มีหลายแบบค่ะ งานปาร์ตี้ที่เห็นในภาพนะคะ เรียกว่า potluck party potluck party เป็นงานปาร์ตี้ที่ทุกคนหรือว่าแขกเนี่ยนะคะ จะนำอาหารและเครื่องดื่มมาฉลองร่วมกันค่ะ เจ้าภาพจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงคะ งานเลี้ยงอย่างที่เราจัดกันบ่อยๆนะคะ birthday party birthday party birthday แปลว่าวันเกิดค่ะ ดังนั้นรวมกันคืองานเลี้ยงวันเกิด เอ ถ้าเราจะพูดว่างานเลี้ยงวันปีใหม่ เราควรจะพูดว่ายังไงดีคะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เอาคำว่า New Year มาไว้ข้างหน้า party นะคะ กลายเป็น New Year party New Year party สามารถนำคำอื่นๆมาวางข้างหน้าคำว่า party ได้นะคะ เช่น graduation party graduation party graduation ก็คือการจบการศึกษาค่ะ รวมกันแล้วก็เป็นงานเลี้ยงฉลองการจบการศึกษา เราคงพูดถึงงานปาร์ตี้โดยไม่พูดถึงอาหารไม่ได้ใช่ไหมคะ อาหารอย่างแรกนะคะที่มักจะเสิร์ฟในงานปาร์ตี้คือนี่ค่ะ snack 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 คืออาหารทานเล่นนะคะ มี snack แล้วนะคะต้องมี main meal main meal main meal คืออาหารจานหลักค่ะ อาจจะเป็นกับข้าวอะไรก็ได้ที่เราชอบทานกันนะคะ มีกินแล้วก็ต้องมีดื่มค่ะ drink drink ถ้าเป็นกริยานะคะ แปลว่าดื่ม ถ้าเป็น noun เนี่ย แปลว่าเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มก็มีหลายแบบนะคะ แบบแรกที่จะพูดถึงคือ non-alcoholic drink non-alcoholic drink เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เครื่องดื่มพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น soft drink soft drink หรือ soda พวกน้ำอัดลมต่างๆค่ะ ในงานปาร์ตี้นะคะ นอกจากจะมี non-alcoholic drink แล้วเนี่ย ก็จะมี alcoholic drink alcoholic drink เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมค่ะ เราเอาคำว่า non ออกไปนะคะ เพราะว่าคำว่า non เนี่ยแปลว่าไม่มี ในงานเลี้ยงค่ะ เราจะยกแก้วขึ้นแล้วพูดคำว่า cheers ก่อนที่เราจะดื่มนะคะ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราหวังว่าจะให้คนที่ดื่มกับเราเนี่ยมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีค่ะ พูดถึงอาหารและเครื่องดื่มไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ลืมไม่ได้ค่ะ gift gift present present ใช้คำไหนก็ได้นะคะ แปลว่าของขวัญทั้งคู่เลยค่ะ เหมือนกันกับคำว่า party นะคะ ถ้าเราพูดถึงของขวัญสำหรับงานวันเกิดค่ะ ก็เอา birthday มาใส่ข้างหน้านะคะ ก็จะกลายเป็น birthday gift birthday gift birthday present birthday present ของขวัญวันปีใหม่ค่ะ New Year gift New Year gift หรือ New Year present New Year present บทเรียนวันนี้นะคะ เราจะจบด้วยคำคำนี้ค่ะ Drink don't drive Drink don't drive Drink นะคะ อย่างที่บอกว่าแปลว่าดื่ม ส่วน don't drive นะคะ drive เนี่ยแปลว่าขับค่ะ รวมกันแล้วก็คือ ถ้าดื่มแล้วอย่าไปขับรถนะคะ อันตรายค่ะ ด้วยความเป็นห่วง สวัสดีค่ะ
Tell you why Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice.